สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียว และสมาชิกผู้ที่เข้าร่วมโครงการทำนาสามไร่ได้ผลผลิต สิบ ตันทุกท่านเลยนะคะ ค่ะวันนี้ค่ะก็เป็นวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ค่ะเราก็ได้ทำการฉีดพ่นไตรโคเดอร์มาแล้วก็คีโตเมียม ค่ะ เพราะว่าหลังจากฝนตกนะคะ ข้าวก็จะมักพบปัญหาที่เกิดตามมาก็คือเป็นโรคเน่าคอรวง โรคราน้ำค้างนะคะวันนี้เราก็ได้ทำการฉีดพ่นเพื่อป้องกันไม่ให้โรคพวกนี้เกิดขึ้นในนาข้าวของเรานะคะ โดยส่วนผสมนะคะใช้คีโตเมียมครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ไตรโคเดอร์มาอีกครึ่งกิโลค่ะ แล้วเราก็จะผสมร่วมกับกากน้ำตาล ซึ่งกากน้ำตาลนะคะ ก็จะไป ทำให้เชื้อราของเราเร่งการเจริญเติบโตค่ะ ทำให้เชื้อราที่เราใช้ ทำงานได้มีอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยกากน้ำตาลนะคะ เราจะผสมในอัตราส่วน หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ โดยเราจะผสมในน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ น้ำที่เราใช้นะคะ ไม่ควรใช้น้ำจาก สระน้ำหรือว่าคลอง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำมีเชื้อโรคเจือปนอยู่หรือไม่ น้ำที่เราใช้ตอนนี้นะคะ ก็คือน้ำที่มาจาก การขุดเจาะบาดาลค่ะ ระยะเวลาแล้วก็ผสมไว้หนึ่งคืนครึ่งวันค่ะ เพื่อที่จะให้เชื้อราของเรานะคะ ขยายเพิ่มจำนวนมากขึ้นค่ะ ค่ะแล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงมาในถังน้ำขนาด สองร้อย ลิตรค่ะ แล้วก็คนให้ให้เข้ากัน แล้วก็หมักทิ้งไว้ หนึ่งคืนกับอีกครึ่งวันค่ะ แล้วเราจะการทำการฉีดพ่นในวันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราก็จะได้ทำการฉีดพ่นไตรโคเดอร์มา แล้วก็คีโตเมียมที่เราได้ทำการหมักไว้ในช่วงบ่ายของเมื่อวาน ก็เป็นก็หมักไว้เป็นระยะเวลา หนึ่งวันพอดีค่ะ ก็มาดูนะคะว่าเชื้อก็จะเพราะว่าเชื้อราที่เราหมักไว้ทั้งสองตัวมีความเข้มข้นขึ้นค่ะ ก็เนื่องด้วยหากใช้ระยะเวลาในการหมักนานก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มจำนวนของเชื้อราแล้วก็ทำให้เชื้อราที่เราจะนำไปฉีดพ่น มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แล้วเราไปดูกระบวนการต่อไปกันค่ะ ว่าจะมีการฉีดพ่นอย่างไรบ้างค่ะ ตามมาดูกันค่ะ แล้วกระบวนการของการฉีดพ่นของเรานะคะ เราไม่ได้ฉีดแค่ผ่านๆค่ะ แต่เราจะฉีดตั้งแต่ ปลาย ใบของต้นข้าวจนถึงโคนของต้นข้าวค่ะ เพื่อที่จะเน้น ในการรักษาโรคที่เกิดขึ้นในนาข้าวของเราก็คือเป็นโรคกาบใบแห้งแล้วก็ป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นหลังจากฝนตก นั่นก็คือโรคเน่าคอรวง แล้วก็ราน้ำค้างค่ะ แล้วก็เราก็มาติดตามผลกันนะคะว่าในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีการแตกกอเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนค่ะ แล้วก็มาติดตามชมในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ